สวัสดีครับเจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้มาขายของนะครับ วันนี้มาแจกของฟรีนะครับ ก็หลังจากที่เราขายของไปหลายกิจกรรมแล้วช่วงนี้นะของขายมาบ่อยเหลือเกินนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกิจกรรมของฟรี แต่ว่าเอาจริงๆของฟรีมันก็มีอยู่เรื่อยๆครับน้องถึงของขายพี่จะแบบมาลงคลิปทุกวันใช่ไหมแต่ของฟรีพี่ลงคลิปทีหนึ่งเนี้ยมันแจกแบบ30 ชิ้นน่ะนะเพราะฉะนั้นก็มีของฟรีให้เล่นเรื่อยๆแหละนะครับ ซึ่งในกิจกรรมของอาทิตย์หน้านี่ก็จะมีของฟรีมาใหม่อีก2ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็ แต่ก่อนที่จะถึงกิจกรรม อาทิตย์หน้าเนี่ยกิจกรรมอาทิตย์นี้ก่อนนะครับ เวลาที่น้องอยากได้ของฟรีนะครับย้ำหลายรอบแล้วนะครับ ให้เข้ามานะครับ กดที่ด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ด้านซ้ายบนเนี่ย แล้วก็ไล่ดูทุกอันเลยนะครับ ว่าช่วงนี้มีกิจกรรมฟรีอะไรบ้างนะครับ น้องก็เห็นเนี่ยโอ้มีกิจกรรมผูก account นะครับ แล้วก็มารับของฟรีนะรับไปได้เลยนะครับ มีกิจกรรมอะไรอีก มีกิจกรรมเติมเงินนะครับเติมเงินนะครับ นี่กิจกรรมล็อกอินรับปืนฟรีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ล็อก ก็ได้ถึงวันที่ 24 นะครับ ซึ่งหมดไปแล้วนี่หว่า คลิปลง 26 ไว้สมน้ำหน้า ใครที่ไม่ได้รับนะครับ ก็ช่วยไม่ได้นะครับ บอกแล้วว่า ของดีของฟรีมันมีอยู่จริงนะครับ แค่ล็อกอิน 5 วัน อันนี้หมดไปแล้วนะครับ ถึงวันที่ 14 นะครับ เอ้ย อันนี้ถึง 24อู้ถึง 24 นะครับ มีอะไรอีกนะครับ มีอะไรอีก ไม่มีแล้ว อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็มาไล่ดูอันนี้นะครับ นี่ อันนี้นะครับ ก็มีแจกของฟรีตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 29 นะ ตอนนี้ก็ยังแจกอยู่ ยังรับได้อยู่นะครับ อันนี้ถึง 23 หมดไปแล้ว ถึง 23 หมดไปแล้ว ถึง 28 นะ ยังได้อยู่นะครับ รีออนหมดไปแล้ว แล้วก็อันนี้ถึงวันที่ 25 ก็หมดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ยังอยู่ นี่ระเบิด Booyah Day นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปใช้ให้ดูแล้วกันนะสำหรับของที่ยังแจกอยู่ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ เหลือเวลาทำอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ บางอันก็หมด 25 บางอันก็หมด20เอ้ยบางอันก็หมด 28 บางอันก็หมด 29 นะครับ ตัวนี้นะครับ skin ระเบิด Booyah Day ก็คือ skin ระเบิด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  เอฟเฟกต์มันจะเป็นระเบิดแบบตุ้ม นะนี่ตัวนี้ ตุ้มเห็นไหมระเบิดแบบระเบิดจริงๆนะตุ้มนะตัวนี้ก็ทำกิจกรรมยังทำได้อยู่นะครับ โดยที่ กิจกรรมตัวนี้เอาหายไปกะอยู่นี่ นะ ตัวนี้เริ่ม 19ถึง28 นะครับ เข้ามา Booyah เอ้ยกำจัดศัตรูให้ครบ 45 คนนะครับ โหมดไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้อง ก็รับ skin ระเบิดตัวนี้ไปนะ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ที่ยังมีกิจกรรมอยู่ก็คือฮึบมานะครับสำหรับกิจกรรม Hideout นะครับ ก็มีเรื่อยๆนะครับ สามารถรับได้ทุกวันนะครับนี่ก็ของฟรีนะรับกันเข้าไป มาถึงกิจกรรมที่จะมีใน อาทิตย์หน้าบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มันเยอะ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  นะครับ นะสองกิจกรรมนะครับที่จะขึ้นมา ในอาทิตย์หน้านะครับก็คือกิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรม login รับ emote นะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่น้องเข้าเกมมาวันที่ 27 ถึง 28 นะครับน้องก็จะได้ท่าทางฟรี จบไหมง่ายไหม มันใส่อยู่นี่วะ สำหรับท่าทางนี้ Battle in Style นะครับ นี่หนึ่ง ปั๊บฮึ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 บ ฮึบความจริงลืมให้ดูกิจกรรมที่ยังเหลืออยู่กันหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะ อีกหนึ่งที่ ใครที่บอกว่าอยากได้ท่าฟรีนะครับมาแล้วท่านี้นะฟรีไปเลยนี่ ก็27 ถึง 28นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็จะเป็นกิจกรรมแจก Ice Wall ฟรีนะครับ Ice Wall นี้ก็ไม่ได้แจกมาสักพักแล้วนะรอบนี้ก็มี Ice Wall ฟรีแจกนะครับใครที่ ติดตามนะครับแล้วถามว่าเอ้ยพี่อาร์ต Ice Wall ที่แจกฟรีหายไปไหนกลับมาแล้วนะครับสำหรับ Ice Wall Skull Punker ตัวนี้นะครับนี่เท่มากๆเลยเป็น Ice Wall กระโหลกสีเขียวตอนถือจะเป็นประมาณนี้ ให้ดู นะ กิจกรรม Ice Wall Skull Punker ก็ง่ายมากนะครับคือกิจกรรมนี้จะอยู่แบบโอ้ยาวมากๆไปประมาณ 14-15 วันนะตั้งแต่วันที่ 28 ไปจนถึงวันที่นู่น 12 นะครับเดือน ธันวาคมนะครับ เราเพียงแค่เข้าเกมมานะครับเข้าเกม 1 วันจะได้ตั๋วโกนะครับเข้าเกม 3 วันได้ตั๋ว diamond 1ใบนะครับแล้วก็เข้าเกม 5 วัน login เข้าเกม 5 วันได้อันนี้ไปเลยนะครับไม่ต้องเล่นอะไรเลยก็ได้น้องแค่เข้าเกมมาให้ครบ 5 วันน้องก็เอาไปเลย นะครับสำหรับกิจกรรม Ice Wall ตัวนี้นะครับ Ice Wall ตัวนี้ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ยังมีให้เล่นอยู่ก็คือตัว Booyah นะครับ ได้รับของไปแล้วนะ กิจกรรม Booyah นะ Booyah Store ตัวนี้ก็เปิดไปแล้วนะตอนที่พี่อัดคลิปไปอาจจะยังไม่เปิดนะครับตัวนี้ก็มีของเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นภาพโปรไฟล์ภาพพื้นหลังนะครับร่ม นี่นะครับแล้วก็หมวกที่มี3เลเวลด้วยกันนะครับตัวนี้ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้ซ่อมหมวกด้วยแล้วก็มี3เลเวลด้วยนะครับ นี่รวมถึงร้านค้าพรีเมียมนะที่มีตั๋วนะมีตั๋วแล้วก็มี skin รถตัวนี้นะครับเป็น skin รถ Monster Truck แบบเปลี่ยน โมเดลด้วยแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกอันหนึงคือชุดนี้นะครับที่เปิดให้แลกแล้วเดี๋ยวขอไปรีวิวชุดนี้ให้ดู ละกันหนึ่งก่อนไปนะครับ ใส่ไว้ที่ใครอะจำไม่ได้อะ
La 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 la.
นะถูกต้อง ชุดนี้นะครับก็มีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันคือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมเป็นชุดที่อยู่ในMV เปิดตัวของ Free Fire Max นะครับ ชื่อเว็บว่า To the Max ถ้าเกิดใครยังไม่ดูก็ไปดูซะนะครับ ความจริงชุดนี้ก็จะเอามาแจกฟรีตั้งแต่กิจกรรมที่คนดูถึงแล้วตอน Pro League Season 5แต่ในเมื่อคนดูไม่ถึงนะครับ เราก็ไม่แจกนะเราก็เลยเอามาอยู่ในกิจกรรมแจกรอบนี้แทนเนี่ยถ้าเกิดน้องดูคนดูถึงตอนนั้นรอบนี้อาจจะมีของแจกเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นไง เพราะฉะนั้นรอบหน้านะครับ ก็ดูกันให้ถึงด้วยนะครับดูกันให้ถึงด้วย เราก็จะได้รับของฟรีกันทุกคนนะครับ ไม่ต้องมาบอกว่าคนเล่นน้อยคนดูไม่ถึงไม่มีทางนะครับ เวลาที่ทีมงานที่เขาตั้งเป้าตัวนี้วันนี้เขาดูอย่าว่าคนเล่นมีเท่าไหร่คนดูควรจะถึงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นความจริงถ้าช่วยกันอ่ะมันถึงอยู่แล้วนะ ทีนี้เรามาดูชุดนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ทั้ง4ชิ้นนะขอหมุนให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่งรอบนี่ ก็ขอเปลี่ยนของกัน โอเค เปลี่ยนทรงผมด้วยดิ part แรกนะเป็น part เสื้อละกันเสื้อจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวนะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นใส่คล้ายๆเสื้อสายเดี่ยวนะสีความจริงอันนี้มันถ้าให้คิด texture ผ้าน่าจะเป็นแบบว่า อะไรวิงวิงป่ะใช่ป่ะ ผ้าวิงวิงป่ะ แล้วก็มีเสื้ออีกตัวหนึ่งนะใส่ขึ้นมาปิดถึงคอตรงคอมีกระดิ่งนะคิดว่าโดเรมอนแต่ไม่ใช่หยอก ข้างหลังนะครับก็จะมีลายกระโหลกแล้วก็จะมีฝั่งขวาเนี่ยเป็นหัวของหมาป่าพร้อมเอฟเฟกต์สีเขียว ตัวรองเท้าก็จะเป็นสีเขียวดำนะครับชุดนี้ก็จะเน้นสีเขียวกับสีดำ ส้นสูง อีก2ส่วนนะครับ อีก2ส่วน นี่แล้วกันโอเค คือส่วนทรงผมนะทรงผมก็เป็นทรงผมมัดขึ้นไปด้านหลังนะครับแล้วก็มีปลายผมสีเขียวนีออนนี่ ผมเพิ่งเห็นว่าตรงนี้มันมีปลายเขียวด้วย ไม่เคยสังเกตเลยเพิ่งสังเกตวันนี้ รีวิวมาหลายรอบไปชุดนี้เพิ่งเห็น ส่วนกางเกงนะครับกางเกงก็เป็นกางเกงสีเขียวดำขาสั้นนะครับเอาไปใช้กับชุดอื่นก็ได้นะตัวนี้ก็แจกฟรีนะครับเก็บโทเค็นมาแลกนะครับจากการเดิน
Keep climbing those.
Booyah Go ตัวนี้ใครที่ Booyah Go เดินไม่ได้นะครับแนะนำให้แจ้งฝ่ายบริการลูกค้าแต่ว่าน่าจะแก้ไปหมดแล้วนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรกับการเดินแล้วแล้วก็เอาตัวนี้มาแลกนะครับตามนั้นนะ ส่วนกิจกรรมอาทิตย์หน้าอย่าลืมนะครับไอซัวแล้วก็ตัว ท่าทางนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาก่อน